بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا بالتأويل اللهم ربي زدنا علما وارزقنا فهما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาที่รักทุกท่าน วันนี้ช่วงเวลาของอัลกุรอานทางนำชีวิตนะครับก็จะได้ นำเอาสาระความรู้ที่เป็นพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการเน้นย้ำเป็นการตักเตือน กับบรรดาผู้ศรัทธาโดยเฉพาะยิ่งพวกเราทุกคนทั้งตัวผมเอง และพี่น้องที่นะครับรับฟังรายการ เพื่อเอาไปปรับใช้นะครับในการดำเนินชีวิตของเรา วันนี้ผมจะนำเสนอนะครับในสองอายะห์ ที่เกี่ยวกับลักษณะหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พูดถึง ธรรมชาติหรือเรียกว่าอุปนิสัยโดยปกติของมนุษย์ทั่วไป ซึ่งต้องยอมรับว่า บรรดาผู้ศรัทธาจะไม่มีพฤติกรรมหรือมีความคิดหรือมีการปฏิบัติเหมือนดังเช่นอัลกุรอานได้กล่าวไว้ในสุเราะห์นี้นะครับ วันนี้นำเสนอในสุเราะตุลฟัจรอายะห์ที่สิบห้าและอายะห์ที่นะครับสิบหก ก่อนอื่นเราก็มาอ่านกันนะครับเพื่อจะได้ศึกษา ความหมายด้วยแล้วก็ได้ อ่านให้อย่างถูกต้องด้วยนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن ในสองอายะนี้พี่น้องครับก็จะมี ลักษณะการอ่านที่ใช้ทักษะหรือฮุกมหลายจุดด้วยกันอย่างเช่นฟะอัมมาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าจะมีการหน่วงเสียงในฮุกมเรียกว่าฮุกมวาญิบุลกุนนะ นะครับมัลอินซานนี่ต้องออกให้ชัดเป็นลามุลกอมริยะอินซานเนี่ยก็จะอ่านเรียกว่าซ่อนเสียงแล้วก็มีการหน่วงเสียงเรียกว่าฮุกมอิกฟา อิซามับสะท้อนเล็กน้อยตัวบาเมื่อมีสุกูลนะครับเนี่ยมับสะท้อนนิดหนึ่งครับตะลาฮูร็อบบูฮูนะครับก็อ่านยาวเป็นเรื่องมัสซิละนะครับอ่านยาวสองฮารากะฟะอักรอมะฮูฮูตัวนี้ก็อ่านยาวสองฮารากะพี่น้องสังเกตว่าจะมีตัววาวเล็กๆที่อยู่ด้านล่างของตัวฮาตัวนี้ให้เราสะกดเป็นฮาอูวาวสุกูลฮูได้เลยนะครับวะนะอะมะฮูก็เช่นเดียวกันครับอ่านยาวสองฮารากะฟะยะกูลุร็อบบีนะครับร็อบบีตัวนี้จะมีเครื่องหมายยาวในทางฮุกกลมเนี่ยเขาเรียกว่ามัดดุนยาอิซีผู้อ่านสามารถอ่านยาวตั้งแต่สอง สาม สี่ ห้าฮารากะอักรอมัน วะอัมมาก็คล้ายกันเป็นวาญิบุน กุนนะนะครับอิซาก็เป็นมัดยาอิซยาวได้สี่เรียกว่าสอง สาม สี่ ห้าฮารากะเลยนะครับ อิซามับตะลาฮูฟะกอดรอะลัยฮิริสกอฮูนะครับก็อ่านยาวสองฮารากะฟะยะกูดุร็อบบีอาฮานันเป็นมัดดุนยาอิซีเราสามารถอ่านบีเนี่ยยาวได้สอง สาม สี่ ห้าฮารากะ มาในดู <coughs> ส่วนของความหมายนะครับในสองอายะนี้ก็เป็น อายะที่เป็นข้อคิดนะครับที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับเราว่า ฟะอัมมันอินซานูสำหรับบรรดามนุษย์นั้นเนี่ย อิซามับตะลาฮูร็อบบูฮูเมื่อ พระผู้อภิบาลของเขาได้ทำการทดสอบเขา ใช้คำว่าอิบตะละแปลว่าทดสอบเขา ทดสอบยังไงครับฟะอักรอมะฮู ดังนั้นพระองค์ให้เกียรติกับเขาให้เกียรติเช่นให้เขามีตำแหน่งมีฐานะเป็นที่รักเป็นที่ชมเชยของคนในผู้คนทั้งหลายในสังคมมีเกียรติ วะนะอะมะฮูและพระองค์ให้ความโปรดปรานกับเขาเช่นให้ความโปรดปรานโดยการให้เขามีร่างกายแข็งแรงมีทรัพย์สินมากมายนะมีลูกหลานเรียกว่าเป็นเป็นความโปรดปรานที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเขา ฟะยะกูลุร็อบบีคนคนนั้นก็จะกล่าวว่าพระผู้อภิบาลของฉันนั้นอักรมันให้เกียรติกับฉัน ตรงกันข้ามเลยครับวะอัมมา อิซามับตะลาฮูและสำหรับใครล่ะสำหรับมนุษย์ อีกชนิดหนึ่ง อิซามับตะลาฮูเมื่อพระผู้อภิบาลของเขาได้อะไรครับได้ทดสอบเขา ฟะกอดรอะลัยฮิริสกอฮูโดยพระองค์ทำให้ ริสกีของเขานั้นนะครับคับแคบลงน้อยลงหรือยากลำบากลงแล้ว ฟะยะกูลุร็อบบี อาฮานันเขาก็จะกล่าวว่าพระผู้อภิบาลของฉันได้ได้ทำการอะไรเหยียดหยามฉันดูหมิ่นดูแคลนฉัน ในสองอายะนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร สองอายะแรกในสองอายะเนี่ยนะครับในอายะแรก ก็เป็นการบ่งบอกว่าคนที่เขาไม่ได้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าเขานั้นมีอะไรมีมีความพิเศษมีความโดดเด่นมีความเหนือกว่าผู้คนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านทรัพย์สินร่างกายเกียรติยศต่างๆคนกลุ่มนี้ก็จะมีความรู้สึกลำพองตน จากตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากว่าเราเป็นคนลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับบอกว่า ไอ้ความโปรดปรานที่ได้มาไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับเราเลย แสดงว่าการที่เราได้รับสิ่งนี้มานั้นคือบททดสอบกับเรา ทดสอบนี้เราสอบผ่านไหมนะครับสอบไม่ผ่าน นั่นหมายความว่าแทนที่เราจะเช่นมีร่างกายแข็งแรงขอบคุณอัลลอฮ์เอาร่างกายแข็งแรงไปช่วยงานสังคมของอัลลอฮ์เช่นช่วยเหลืองานมัสยิดช่วยเหลืองานองค์กรต่างๆที่ขับเคลื่อนงานศาสนาของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาให้เขามีทรัพย์สินมากมายเขาก็อะไรครับรู้สึกว่านี่เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์เมตตาเขาเขาก็เอาทรัพย์นี้ไปอะไรไปบริจาคไปช่วยเหลืองานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะถ้าคนที่ไม่มีศาสนาคนที่ไม่มีพระเจ้า เขาก็จะกลับเอาสิ่งที่เป็นความโปรดปรานอันนี้แหละ กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ได้มาเป็นบททดสอบสำหรับสำหรับเขาซะแล้ว อาจจะหมายความว่าไม่ได้หมายถึงเฉพาะคนที่ปฏิเสธศรัทธาอย่างเดียว สำหรับมุสลิมบางคนก็แล้วแต่ จากคนเคยยากลำบากพอร่ำรวยมากลายเป็นคนที่ หยิ่งจองหองเลยกลายเป็นคนที่ดูหมิ่นดูแคลนคนยากคนจนไปหรือกลายเป็นคนที่เรียกว่าต้องให้ผู้คนมาทำการนะครับยอมจำนนกับเขาเนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เพิ่มพูนอีหม่านศรัทธาให้กับเขากลับกลายทำให้เขานั้นออกห่างจากศาสนามากขึ้น ในทางกลับกัน เราก็ทดสอบบางคนเช่นทดสอบคนยากคนจน แทนที่เขาจะสะบัดอดทนเขากลับอะไรครับเขากลับตีโพยตีพายเขากลับ มีพฤติกรรมที่หนักกว่าเดิมนะครับนั่นหมายความว่าจากคนที่พอยากลำบากปั๊บคิดและ อยากจะทำอะไรที่มันผิดหลักการเช่นอาจจะไปบางคนอาจจะคิดคิดลักขโมยบางคนอาจจะคิดปล้นบางคนอาจจะคิดทำในสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่ผิดศาสนาเช่นไปซื้อ เล่นการพนันหรือไปทำอะไรที่มันอยากจะมีความร่ำรวยเพราะว่าคิดว่าการที่เขายากจนนี่มันลำบาก แต่ต่างกับคนจนๆบางคนที่เขาขอบคุณต่ออัลเลาะห์ว่าเขามีความยากจนเขาก็สะบัดอดทนและทำให้เขานั้นไม่ได้มีอะไรมากมายทำให้เขายังคงอยู่ในกรอบของศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็ขอบคุณต่อความยากจนว่าโอ้ดีแล้ว การที่เราไม่ได้ร่ำรวยถ้าเราร่ำรวยอาจจะเป็นคนบางคนก็ได้กลายเป็นคนที่หลงตัวเองเหมือนใครเหมือนฟิรอูนมีตำแหน่งมีอำนาจก็กลายเป็นคนที่สร้าง อะไรคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้านะครับหรือคนในยุคอดีตมากมายที่เคยมีทรัพย์สินกลับกลายเป็นคนที่หวงแหนเพราะฉะนั้นเรื่องราวในวันนี้อยากจะบอกกับพี่น้องว่า ชีวิตของเราเนี่ยนะครับแน่นอนเราถูกทดสอบทุกคน นั่นหมายความว่าทดสอบในเรื่องของคุณงามความดีก็ถูกทดสอบ ทดสอบในเรื่องของความยากลำบากก็ถูกทดสอบ ความร่ำรวยเป็นบททดสอบความยากจนเป็นบททดสอบร่างกายแข็งแรงเจ็บป่วยก็เป็นบททดสอบทั้งสิ้นแต่ผู้ศรัทธา เมื่อเขาได้รับสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาที่เป็นบททดสอบเรื่องคุณงามความดีเขาก็พยายามที่จะระมัดระวังตัวเองสิ่งแรกที่เขาทำคือขอบคุณต่ออัลลอฮ์ แล้วก็พยายามนำสิ่งที่เป็น ความดีงามตรงนี้ทำอย่างไรก็ได้ให้ความดีงามตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นสะพานเป็นหนทางทำให้เขาได้เข้าใกล้อัลลอฮ์ทำให้เขาได้เข้าใกล้สวรรค์มากขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าเขาลำบากแล้วครับเขาก็ยิ่ง อดทนมากขึ้นยิ่งใกล้ชิดอัลลอฮ์มากขึ้นยิ่งขอดุอามากขึ้นยิ่งมุ่งมั่นต่ออัลลอฮ์มากขึ้นทำให้เขานั้นได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าเขาจะยากจนหรือร่ำรวยก็ตามพันสองอายะนี้เป็นข้อคิดและเป็นข้อเตือนใจอย่างยิ่งว่าอย่าให้เราเป็นคนที่เรียกว่าวางหัวใจของเราไม่ถูกที่ถูกทางร่ำรวยก็วางให้ถูกยากจนก็วางให้ถูกไม่ว่าหัวใจของเราจะอยู่ในสภาพใดถ้าเรายังคงเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะมีความสุขเราจน เราไม่ได้จนเองอัลลอฮ์ให้เราจนเพราะทดสอบเราเรารวยเราก็ไม่ได้รวยเองอัลลอฮ์ให้เรารวยทดสอบเราก็ขอให้เราได้พยายามสำรวจตรวจสอบว่าณวันนี้ผมและพี่น้องอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งร่ำรวยหรือยากจนถ้าเราร่ำรวยเราก็อย่าลืมขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและใช้ความโปรดปรานนี้ให้เป็นหนทางสู่สวรรค์ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่ถ้าเราอยู่ในฐานะที่ยากลำบากเราก็ขอบคุณอัลลอฮ์ให้เราได้เพิ่มความดีงามด้วยความอดทนด้วยการขอดุอาและเป็นโอกาสที่เราได้จะเข้าสวรรค์ได้เร็วกว่าคนที่มีทรัพย์สินอย่างมากมายจนกระทั่งนบีบอกว่าคนยากจนนั้นจะเข้าสวรรค์ก่อนคนร่ำรวยถึงห้าร้อยปี ก็แสดงว่าเขาถูกสอบสวนน้อยก็ไปสวรรค์ได้ไวแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนรวยไม่ดีคนรวยก็ถูกสอบสวนเยอะหน่อยแต่ถ้าเขาใช้ในทางที่ดีก็เป็นความโปรดปรานที่ทำให้เขานั้นได้เพิ่มคุณงามความดีกับตัวเองในชีวิตดุนยาเพื่อความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์วันนี้ก็ฝากสองอายะนี้ให้เป็นข้อคิดกับพี่น้องเพื่อทำให้เราได้เดินอย่างถูกทางและเดินอย่างมั่นคงนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์